ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเลาะตลาดสะหวันชัยนะคะแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวนะคะ ตลาดเช้าสะหวันชัยกันค่ะ
เอาแม่ชิมก่อนก็ได้
ชีพมันส้ม
ชมกับชมแสบคอกาบนา
ขายนั่นเลย ถาดละเท่าใด
อันขายอันละสิบ
ฮะ
ขนาดเป็นโลกก็ได้ได้
คันถาดละถาดละสิอย่าเพิ่งถือมันหนักเดี๋ยวสิวนมาอยู่สิย่างเลาะไปถ่ายวิดีโอทั้งหุ่นก่อน ก็สิออกจังสิถือ
อายคนบอกไว้
ฮะ
ไอายคนบอกไว้
ว่าสิขายหยังก็เว้าแหล้วนี่เว้าแหม
เออขายบ้านนั่นแหละขายมะขอขายกบนี่แหละ
เว้าแหมว่าข้อเท่าใดก็ว่าไปแล้วคนเห็นเข้ามาเขาก็สิซื้อซอย
นี่ได้ไม่แข็งหน่อยก็แซ่บๆได้นี่
ขายเผื่อเท่าใดนะ
ตัวละสิบ
เดี๋ยวกลับมาสิเอาหมูตำแจ่วอยู่ดอก
วายก็งามงามพี่น้องเอ้ยยอดใหญ่ๆขาวๆตะแกรงแสบกระดอกค่ะ
อันนี้หยังบ่หอย
หอยหน้าคือกระต่าย
เออ
หอยหน้ากระต่ายหอยปัง
หมูคือหยังอะ โอ้
เจ้าเนี่ย
บ่เห็นแต่เฮิงล่ะตุนนี่อันนี้แล่นบ่
แล่นแล่น
โอ้ย
อืมของหลายกระดอพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเท่ากับผักแวนพี่น้อง เท่าเท่าเขียวเท่าสายไหมเฮานี่นะเอามาลาบ
โอ้ผักแวน
อะไรพ้นบนโต๊ะ
ผักแวนผักแวน ก็แซ่บเลย โอ้พ่อค้ารูปหล่อ พ่อค้ารูปหล่อ เยอะแยะ บัตรเท่าใดหน่อไม้สุกนี่เบะ
มัดชีพได้ละ
โอ้ยเกินแล้วก็พอสุก หัวบัว ปลาไหล หน่อไม้หัวบัวปลาไหล
ตัวน้อยหัวหอยเน่าทับคอเลย
ถุงเท่าใด ครั้งอันนี้เบ้ อืม อืมอืมอืม
เนื้อแห้งพี่น้องเอ้ย ของมีเบิดซุแนวผักหางอ่างหญ้า เออ ของกินแนวกินบ้านเรา ผักหญ้าปูปลานาน้ำเป็ดไก่
มีแต่ตัวพอดีเนาะไก่เนาะ ไก่นี่มีแต่ตัวพอดีพอดี มะข้อนี่ขายแล้วใด
สวยหาพันจ้า
ขายเป็นตัวขายเป็นโล ไก่ดำ โอ้อันนี้ก็จะขายไก่ขายเป็ด ผักแว่น
ปลาโลหกสิบบาทพี่น้องเอ้ย สดสด
ถุงเท่าไหร่
ถุงตัวนี้นี่แสนเก้าตัวนี้หกสิบตัวนี้สามแสนห้า
โลหนึ่งบ่สามแสนห้า หรือไม่ถึง
ถึง ถึงโล ตัวโดนเป็นแสน
โลเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่นะ อันนี้นะ
แสนเก้า
แสนเก้าแสนไม่ได้เหรอ
เอาแสนสิบไปค่ะ
อ๋อไม่ให้แสนก็ได้
เอาจะถุง เอาจะถุงเอาแม่สุดท้ายมันนะ
บ่บ่บ่เอาหลายสิเอาไปลองมาซื้อบ่เคยกิน
เอาถุงหนึ่งบ่ เอาถุงหนึ่ง
เท่าไหร่อ่ะ
เอาแสนหนึ่งก็เอาไปสุดท้ายมัน
ลูกสำรอง
เอาอย่างเบิ่งน้ำซอสพร้อมดื่มก็มีหลายรสชาติ
จ้าใบยะนางอันนี้ผักแหวนสวยๆ เขตงามๆอันนี้ เพกาลิ้นฟ้าอันนี้หน่อไม้เอาไว้ซุป อันนี้เห็ด กุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้ง
กุ้งเต้น สามพันกีบเด้อ
เก้าพันมาเจอ มาเจอ มาเจอ
ไก่งวงเป็ดเทศพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆมีแต่ลาบแซ่บ คักกระดอกบางเนี่ย พระเจ้าจับมาขายกันแนวนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยไผบ่ได้มาก็หาโอกาสมาเที่ยวมาเบิ่งเด้อเมืองลาวเฮา
ไอ้เก่าข่อยตัวนี้ <coughs>
อันนี้ก็ปลาโขงใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ยโลห้าสิบบาท ถือคือกันพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออน เอาไปลาบเอาไปก้อยเนาะพี่น้องเนาะปลาสดๆใหม่ๆ
มะเฟืองบ่เฮ้ย กบตาพะวอพะแวอยู่เฮ้ยเป็นตาต้มแซ่บแท้
ซื้อเลยไหมนะ
อ้าว
ขีดหนึ่งสิบพัน
นอนโรงแรมเฮาบ่ได้มาอยู่นี่ สวย สวยแล้วก็สดแล้วก็ถูกด้วย ปลาแดกตวงๆแซ่บๆนะเจ้า หลบหน่อยจ้า หลบล้อเขาหน่อย
อันนี้มันแก้วเหลืองมันแก้วแหล่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเช้านี้ก็ จบการเลาะตลาดเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอบคุณค่ะ